มัน
ก็ละบ้านสู่เขาเนี่ย ตีก็จัดกว้างอ่ะ
เออ
ยังมาเอาไปปลูกพ่องฮะ
อัน เฮาเป็นคนมือฮ้อนแม่เซลปลูกอะไรอย่างไม่ใช่ขึ้นเนี่ยเมียเฮานี่สำหายมันเกิดปีห้า ปีที่ว่าไฟไหม้ห้างโต่งป้าปีอะ มือมันฮ้อนมันปลูกอะไรอย่างนี้มันมันวายหมดมันตายหมดอะปลูกอย่างไม่ใช่ขึ้น
อ๋อ
เออมันมือไม่เซลได้มือจุ่มมือเย็นเนาะ
อ๋อ
<laughs> เออมือจุ่มมือเย็นอะฮะละปลูกอย่างกะแง้มฮะเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะโอ้ยเนี่ยนะอ้วนดีได้เนอะเนี่ยก็เตือนหาลาบ
อัน อ๋อ อันกะ อ๋ออันกะ
อืม
อันล่ำเหลือก็ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่นี่เลยปะมันจะได้ไม่ต้องข้ามไปข้ามมาให้เสียเวลา
แม่นละ
เออแม่นเซลย้ายไหมเหียครัวปูครัวฝั่งเต็มบ้านนี่
อืม
กินให้มันหมดเลยเนอะ
กินมันกินมันชิบหายไปเลย
เออ
ได้กะ
เออได้
ไปไปสูบ่ต้องอู้ละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจัดมา
ไอ้นั่น ธรรมโมสังโฆยังมันยังมาป้อมมันลวกอีลำเหลือนะเซียวสูนะหูอยู่บนอุปชดมันยังอีอยู่กะ
โอ้
ฮะ
วันหน้ามันล็อกหาที่ไหน
มาตามตึก